ธรรมดา 50 บาท พิเศษไม่มี ถ้าลูกค้าถามว่าพิเศษเราบอกว่าเราให้เยอะแล้ว ไม่จำเป็นต้องจ่ายเพิ่ม ขอเพิ่มเราก็ให้ แต่เราไม่คิดตังค์ ชอบอาชีพค้าขาย เลยไม่ต้องการแบบกำไรมากมายอะครับ เพราะลูกค้าที่มาทานเขาบอกว่าปกติ 50 บาทเนี่ยก๋วยจั๊บ50 บาท แล้วให้เครื่องแน่น ๆ 11 อย่างเนี่ยปกติผมทำงานเป็น manager โลจิสติกเวลาว่างชอบทานก๋วยจั๊บ ก็เลยมาเปิดร้านดูครับ เราพอมีรายได้แล้วก็มาเปิดแบบนี้ แล้วก็ใส่เครื่องทุกอย่างขายราคาไม่แพงมากจับต้องได้อะไรเงี้ยครับ ผมไปรับของจากโรงงานเลย พวกวัตถุดิบแอลจากโรงงานที่ชลบุรี เมนูของเราก็คือก๋วยจั๊บน้ำใส หมูกรอบ แล้วก็หมูกรอบเป็นจาน แล้วก็เกี๊ยวรวม เกี๊ยวรวมก็มีเกี๊ยวปลา เกี๊ยวหมู เกี๊ยวกุ้ง แล้วก็ปลาเส้น เส้นก๋วยจั๊บเราลวก แล้วเราพอลวกเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่กับน้ำกระเทียมเจียวอะครับ เพื่อไม่ให้เส้นมันติดกัน และทีเนี้ยมันก็กลิ่นมันก็จะหอม หม้อพักอุ่นนะครับ อุ่นเพื่อที่จะให้เส้นมันร้อนตลอดเวลา และทีเนี้ยพอเส้นมันก็จะไม่แห้ง หมูกรอบเราถ้าเราขายเป็นจานจานละ70 บาท ของเรามันจะมีรสชาติหอม เนื้อจะฉ่ำไม่แข็งกระด้าง ประมาณขีดกว่าๆก๋วยจั๊บบางบ่อน้ำใสนะครับ อยู่เส้นบางนาตราดกม 27 เปิดทุกวัน ร้านเปิด 5 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่ง หรือจนกว่าของจะหมด